สวัสดีครับ หนึ่งแปด VIP นะก็อยู่กับนาคาอีสิบเอ็ดเจหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่ะ โลมา เบ็ดตันเลยนะเนี่ยท่านผู้ชม ไปครับไหล ไหลไปครับ อือหืออย่าเพิ่งเงียบ สวย ไหลต่อปะ ลงสองตัวนะ ไปครับ สวยองุ่น มาต่อ โอ้โห เกือบเข้า free spin แค่เกือบจริงๆ ไหลครับสิงโตหนึ่ง ไม่ได้ เฮ้ยพันสอง อื้อหือยังเบา สวยครับไหลปะ อือหือสองพันสี่ ไม่บิ๊กวงบิ๊กวินมาบ้าง สองทีครับ สองพันแปดอุ้ยโบลงแค่สองตัวนะ สวยครับ อุ้ยนี่ไงสองพันสี่ ยังเงียบอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชม สุดจัดนี่ไง สิบหกเค ครับท่านผู้ชม มันไม่มาตอนแรกๆอ่ะมันจะได้เพชรเลยอ่ะ องุ่นได้อยู่ อีกที free spin ไม่ได้ ไปครับ องุ่นหนึ่งมา สวย ไปครับ เต็มเต็มนี่ไง หุยโล่มะ โล่แถวสอง โมลงมาแค่สองตัวนะผู้ชม เนี่ยลงสามตัวนี้บอกเลยว่าเน้นๆ ฟรีเกมก็ยังไม่เข้านะผู้ชมสี่ตัวคอมโบสี่ทีอ่ะ มาไหม free spin ไม่มาว่ะ สวย อีกที free spin ไม่ได้ครับผู้ชมสูงสุดได้แค่สามตัวนะ อีกทีครับไป ได้แค่สามตัวจริงๆด้วยท่านผู้ชม อะงุน โลหนึ่ง ยกแผงทีนี้น่าจะพอแล้วมั้งท่านผู้ชมอะ มันไม่ลงให้อ่ะ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ